Good evening Bangkok อีกครั้งนะคะทุกคน จัดอีกสักคลิปนะคะวันนี้เนาะจัดรัวๆไปเราต้อง เราต้องกระทืบ เราต้องกระทืบ เราต้องกระทืบแล้วก็กระทืบค่ะสำหรับอีอีพวกเวรตะไลเนี่ยเนาะโอ้ยอีผากมึงเอ้ยเขาด่ามึงซุมื้อนี่เขาบ่ได้ด่าว่ามึงสิคืนดีกับลูกกับเต้าอีควายฮะอีกะรีหีโกนอีกะรีหมอยหีโกนหาอีเฒ่าหยับย่างมึงโพดควายบ่หรือมึงขาดควายอีห่าทางมึงฮะมึงขาดน้ำแบนบ่มึงคือปากดีมึงคือเห่าคือหอนคักแท้ว้ายเขาบ่ได้สนใจนะคะว่ามึงสิคืนดีบ่ดีกับลูกมึงลูกมึงนั่นมันทรพีอยู่แล้วมันเป็นลูกผีเปรตอยู่แล้วมันผีเปรตผีผีหาซาตานมามาเกิดนำมึงอยู่แล้วมึงมึงลืมไปข้อนี้เลยคือว่าเขาลืมไปแล้วว่ามึงว่าลูกมึงขอขมาลาโทษกับมึงมึงตัดไปได้เลยเพราะว่าพวกกูไม่ได้สนใจตรงนั้นค่ะมึงปล่อยผ่านไปเลยพวกกูด่ามึงด่าลูกมึงเพราะว่าหยังเพราะว่าลูกมึงด่าพ่อแม่พวกกูอีห่าทางใสทางพุ่งมึงมึงบ่ต้องไปเว้าถึงความเป็นความตายยิบยุบยกความหนุ่มความเฒ่าความแก่ความเฒ่าขึ้นมาเว้าบ่มีไผเขาสนใจประเด็นนั้นอีควายมึงเข้าใจบ่เขาด่ามึงเพราะว่าลูกมึงมาด่าพ่อแม่พวกกูอีสันดานอีสาดหมาอีสาดซัวแล้วแต่โคตรพ่อโคตรแม่สูสิไปขอขมาลาโทษไปกราบหีกราบแตดกราบตีนกันพวกกูบ่ได้สนตรงนั้นมึงเข้าใจบ่ประเด็นพวกกูคือกระทืบลูกมึงกับมึงลูกมึงดูถูกอาชีพพวกกูเหยียดหยามศักดิ์ศรีพวกกูมึงเข้าใจบ่ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงศักดิ์ศรีของประเทศพวกกูหาอีควายลูกมึงไปถ่มน้ำลายใส่แผ่นดินพวกกูอีชาติหมานะผัวมันคือกันมึงอย่ามาบอกว่ามึงเป็นคนไทยนะบักปากหีไอสัตว์ไอหน้าตัวเมียบักจันไล่ฮะอีช้างลาดเย็ดอีช้างลากเย็ดฮะพวกชาติหมาสแต็กขี่ผ้าหัวใจสูมาบ่สูบ่ต้องสแต็กดอกเขาสแต็กขี่พุ่นน่ะควายเอ้ยเว้าขึ้นเนี่ยเห็นพ่อแม่เห็นแม่เห็นลูกเขาขึ้นดีกันค่ะลูกพ่อละพี่ยังสิมานั่งสแต็กเขามานั่งกินข้าวนำกันอีควายสแต็กเขานั่นสูทรพี่บ่ทรพี่สูก็สแต็กอยู่แล้วบ่ได้เกี่ยวกันมึงอย่าหลงประเด็นแล้วแต่โคตรพ่อโคตรแม่สูสิไปสแต็กสแต็กเขานำกันพวกกูบ่ได้สนใจประเด็นนั้นพวกกูสนใจแค่ว่ามันปากหมามันดูถูกอาชีพคนมันด่าพ่อแม่โคตรเง่าพวกกู มันไปถมันไปถมน้ำลาย รดผืนดินประเทศพวกกูแม่พระแม่ธรณีพวกกู มันยกฝ่าตีนใส่กล้องใส่โซเชียลใส่ YouTube มันท้าตบท้าตีพวกกูอีสัตว์อีชาติหมา สิตบผู้นั่นสิตีผู้นั่นเขียวออกอีควายสู้จงรับผลกรรมไปนะพวกกูบ่มีวันหยุดจนกว่าพวกมึงสิตายไปจากโลกโซเชียลกูสิบอกให้นะ แล้วกะบ่มีหยังหยุดพวกกูได้กูสิบอกให้ว่า มึงรู้ไปพลังโซเชียลพลังบาปกรรมมันเป็นแบบใดการที่สู้ปากดีสู้เฮ็ด YouTube สู้สแตกเขาสู้ก็สแตกไป ฮะมึงมึงนั่นมันเป็นผู้เฒ่าจันไล่ นั่งสแตกเขาอยู่กับเว้าความเป็นความตายอีควาย พ่อแม่พวกกูบ่เคยพาสอนแบบนี้อีสัตว์นะ บักปากบักปากหีกันคันมึงเป็นพี่เขยกูหรือว่า เป็นลูกเขยลูกหยังของแม่กูนะเป็นพี่อ้ายกูนะถ้ามึงไปเว้าจั่งซี้กับแม่กูนะเว้าแซมแซะเว้าจันลีจันไล่นะกูตีนถีบปากมึงกูเป็นผู้หญิงก็ซ้ำกูสิโดดถีบปากเลยบักควาย บักปากหีเก่งแต่ไป ต่อยไปอีอีสาดหมานั่นก็ปล่อยให้ผัวเจ้าของไปเว้าแซมแซะแซมหยังออกโลกออกโซเชียล เฒ่าสิตายไปใส่สายเดียวอีควายเอ้ยมึงคันเลยมึงบอกลูกเขยมึงต่ำให้มึง ใส่ส่ง สีแดงขาสั้นหรืออีผากเอ้ยบ่เบิ่งสังขารเจ้าของหกสิบเอ็ดปีแล้วมึงสิตายวันตายพรุ่งมึงยังบ่รู้เลยอีสันดานฮะ ยังเต็งยังตึงพะนะหนังหีกับหนังตากวานปกทอกันละอีสันดานเอ้ยสร้างกล้ามาเว้าเนาะให้คน กูอยากอายกูอยากอายแทน คือว่าล่ะสูมันด่านมันมึนเนาะ เฮ้ยพวกศาสตร์หมาพวกผีมาเกิด